บทที่ 31 ผู้นำที่ลึกลับ ฮะ ไม่มีปั๊มน้ำมันเหรอ เจียงลิ่วซื่อตกตะลึง เวินลู่อธิบายทุกอย่างให้เขาฟังหัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ลึกลับครอบครองทรัพยากรทั้งหมดของเมืองรวมถึงน้ำมันด้วยพวกเขาเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์อยู่เสมอ ดังนั้นน้ำมันจึงมีความสำคัญมากสำหรับพวกเขาแม้แต่ค่ายฐานทัพของพวกเขายังตั้งอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันส่วนใหญ่ เวินลู่แนะนำให้เจียงลิ่วซื่อเลิกคิดที่จะเข้าหาพวกเขาเพราะผู้รอดชีวิตทั้งหมดในเมืองถูกพวกเขาปล้นสะดมไปแล้วผู้ที่โชคร้ายพยายามต่อต้านกลับถูกฆ่าตายทันทีพวกเขาแข็งแกร่งเกินไป ทีมที่รอดชีวิตเหมือนพวกเขาแทบจะเอาชีวิตรอดภายใต้การควบคุมของพวกเขาไม่ได้พวกเขาไม่ยอมริเริ่มที่จะเข้าใกล้ปั๊มน้ำมัน เจียงลิ่วซื่อไม่เพียงแต่ปะทะกับพวกมันเท่านั้น แต่ยังฆ่าพวกมันไปบางส่วนด้วยพวกมันจะจับตามองเขา เจียงลิ่วซื่อครุ่นคิดสักครู่แล้วถามว่าหัวหน้าชื่ออะไร ฉันรู้เพียงเขาถูกเรียกว่าพี่หยูเหวินลู่กล่าว เธอจ้องมองเขาโดยไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คุณต้องการน้ำมันเบนซินถังน้ำมันสำหรับรถยนต์บางถังต้องมีแต่เมืองของเราเล็กและถังน้ำมันของรถบรรทุกขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็ถูกรถบรรทุกเหล่านี้ยึดไปนานแล้ว เราสามารถหาน้ำมันเบนซินจากรถขนาดเล็กได้ฉันรู้ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่เราไม่มีทางเลือกอื่นเวินลู่กล่าว มีสิ่งต่างๆมากมายที่ไม่สามารถทำได้หลังวันสิ้นโลก รถคันนั้นเติมน้ำมันเบนซินได้100 ลิตรฉันจะช่วยคุณหาเพิ่มอาจจะต้องใช้เวลา 3-4 วันเวินลู่กล่าว เจียงลิ่วซื่อรู้สึกไร้หนทาง100 ลิตรเป็นเพียงเศษเสี้ยวของถังน้ำมันของเขานั่นยังห่างไกลจากความเพียงพอ ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นสีหน้าของเวินลู่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันพวกมันมาแล้ว เจียงลิ่วซื่อหันกลับไปและมองเห็นรถจักรยานยนต์หลายคันปรากฏในระยะการมองเห็นของเขา เขากดปุ่มข้างแผงหน้าปัดอย่างเงียบๆและสตาร์ซีก็สแกนข้อมูลของ MCV สามารถเคลื่อนที่ได้ทุกเมื่อ รถมอเตอร์ไซคันนั้นแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็วเจียงหลิวซื่อมองไปที่คนเหล่านั้นและไม่เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยเลยเมื่อมองดูท่าทางของพวกเขาพวกเขาไม่รู้จัก MCV เลยแม้แต่น้อย คนพวกนั้นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งจากแก๊งนั้น เจียงหลิวซื่อผ่อนคลายลงแต่ MCV ยังคงอยู่ในสถานะพร้อมที่จะทำงาน เมื่อเห็นว่าคนเหล่านั้นไม่สนใจรถคันนี้เหวินลู่ก็โล่งใจเช่นกัน พี่เจียงคุณอยู่ในรถนะฉันจะลงรถไปก่อนเวินลู่กระซิบจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในลานบ้านอย่างลับๆผู้รอดชีวิตในบ้านได้ยินเสียงจึงออกมาพร้อมกันเมื่อยืนอยู่ที่ประตูใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต่างประหลาดใจเมื่อเห็นรถ MCV แต่พวกเขาไม่ได้สนใจมากนักหัวหน้ากลุ่มนี้คือชายหนุ่มที่สวมแจ็คเก็ตหนังที่มีใยสีเหลืองห้อยอยู่เขาแต่งตัวตามแฟชั่นล่าสุดก่อนวันสิ้นโลกและเสื้อเชิ้ตของเขาเป็นแบบสั่งตัดพิเศษพร้อมคำพูดสุดโออาที่ว่าฉันเป็นคนรังแกคนอื่น เจียงลิ่วซื่อคิดว่าคนที่เรียกตัวเองว่าพี่หยูก็เป็นนักเลงเหมือนกันเขาเป็นคนดูแลเมืองรวมถึงแก๊งมอเตอร์ไซค์ด้วยหลังจากวันสิ้นโลกไม่แปลกใจเลยที่คนพวกนั้นเป็นนักเลงกันหมด ไอ้เวนเอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้หัวหน้าตะโกนที่ประตูพร้อมกับทุบเหล็กเส้นในมือไปที่ประตูเหล็กของสนามเสียงนั้นฟังดูค่อนข้างหยาบ กลุ่มผู้รอดชีวิตออกมาด้วยความตื่นตระหนกเหวินลู่รีบผสมขี้เถ้ากับน้ำทันทีและโดยไม่ต้องอธิบายเธอเอาส่วนผสมนั้นทาที่หน้าของเหวินเสี่ยวเทียน เหวินเสี่ยวเทียนกรีดร้องเหวินลู่รู้สึกวิตกกังวลเธอจึงลดเสียงลงและพูดว่าอย่าตะโกนไม่อย่างนั้นคุณจะเดือดร้อน เวินเสี่ยวเทียนเข้าใจในทันทีเธอรู้ว่าผู้ชายเลวๆพวกนั้นชอบรังแกผู้หญิงสวยๆไม่มีกฎหมายอีกต่อไปแล้วการล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้แม้แต่ในสังคมที่เจริญแล้วไม่ต้องพูดถึงหลังวันสิ้นโลกคนรังแกเหล่านั้นจะยิ่งรุนแรงขึ้น ส่งข้าวมาให้เราซะถ้าพวกแกมีข้าวแล้วไม่ส่งมาขาพวกแกได้หักแน่ หัวหน้าตะโกนโหวกเวกขณะถือแท่งเหล็กเขาคงกำลังมีความสุขกับความรู้สึกที่เป็นคนรังแกคนอื่นก่อนที่โลกจะแตกสลายชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลยคนรังแกคนอื่นมักจะถูกเรียกตัวมาที่สำนักงานตำรวจเพื่ออบรมสั่งสอนแต่ตอนนี้เขาเป็นเหมือนไก่ตัวผู้ที่ถูกขังอยู่ในกองขี้ผู้หญิงที่เคยมีอำนาจก่อนโลกจะแตกสลายต่างก็ถูกเขาทำร้ายเขารู้สึกเหมือนปลาในน้ำในโลกที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆผู้รอดชีวิตไม่สามารถก่อกบฏต่อพวกเขาได้เพียงเพราะพวกเขาอ่อนแอเกินไปมีกลุ่มคนที่ปฏิเสธที่จะให้พวกเขากินอาหารและต่อสู้กลับแต่ต่อมาพี่หยูได้ฆ่าพวกเขาทั้งหมดมีการกล่าวกันว่าฉากนั้นน่าสลดใจมากมีคนจำนวนมากถูกฆ่าและหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนกับว่าพวกเขาถูกซอมบี้กิน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่ทรงพลังเช่นนี้พี่หยูพวกเขาจะทำอย่างไรได้ พวกเขาหยิบเมล็ดข้าวออกมาชายชราหยิบข้าวสารครึ่งกระสอบออกมาด้วยดวงตาที่ขุ่นมัวราวกับว่าเป็นชีวิตของเขาเอง ไอ้เวลไอ้แก่รีบไปตายซะเมื่อเห็นว่าไอ้แก่ไม่ยอมให้มันพวกผู้ชายที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังก็ด่ากันอย่างหงุดหงิด ชายคนนั้นคว้ากระสอบข้าวสารแล้วเกือบจะผลักชายชราลงด้วยมืออันแข็งแกร่งของเขา พวกเจ้าไปค้นดูสิผู้นำโบกมือและลูกน้องของเขาก็บุกเข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นหม้อและกระทะถูกล้มลงคนกลุ่มนี้เป็นเหมือนกลุ่มตั๊กแตน โอ้จอร์ดมันยอดมาก ไอ้เวรพวกนี้ทำอาหารด้วยเสียงลูกน้องดังมาจากบ้าน ผู้นำหันไปมองทันทีเมื่อเห็นผู้รอดชีวิตเหล่านี้มีคิ้วตั้งชัน ชายชราผู้นั้นรู้สึกประหม่าเมื่อชายที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังจ้องมองเขาอย่างดุร้ายเขาก็พูดว่าน้องชายเดิมทีมีการกล่าวไว้ว่าเราสามารถแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วนได้ หาเอ้ยนั่นมันอาหารแห้งนี่หว่า แกเอาความกล้าเก็บข้าวมาจากไหนชายที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังพูดในขณะที่น้ำลายของเขากระเซ็นใส่หน้าของชายชรา เอาไปซะเอ็งกล้ากินหรือเขากล่าว นี่น้องชายขอข้าวหน่อยเธอหลานชายของฉันเป็นไข้ที่บ้านชายชราร้องขอหลานชายของเขาอายุเพียง5 ขวบชีวิตเปราะบางมากหากขาดสารอาหารก็อาจเจ็บป่วยได้ง่ายการกินอาหารแห้งทุกวันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับผู้ใหญ่แต่เด็กๆต้องกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการจำนวนมากเพื่อเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ ไอ้เวลเอ๋ยหยุดดิ้นรนได้แล้ว จบบทที่31บทที่32ลงทันที หัวหน้ายกมือขึ้นจะตีชายชราผู้รอดชีวิตคนอื่นๆรีบดึงชายชราออกไปและขอโทษชายหนุ่มเขาพอใจมากกับพฤติกรรมขี้ขลาดของผู้รอดชีวิตที่มีต่อเขาเขาแสดงความดูถูกต่อพวกเขาในความเป็นจริงผู้รอดชีวิตดูถูกผู้รังแกมาก่อนแต่ตอนนี้พวกเขาต้องพยักหน้าและโค้งคำนับ อย่างไรก็ตามผู้นำหันกลับมาและเห็นรถมินิบัสเขาคิดว่ามันเป็นแค่รถมินิบัสธรรมดาที่ไม่มีใครอยู่บนรถจริงๆแล้วกระจกหน้ารถนั้นโปร่งใสเป็นผลให้ผู้นำได้เห็นเจียงลิ่วซื่อใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ ไอ้เวลแกหูหนวกเหรอแกไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครแกกล้าดียังไงมานั่งในรถอหิวาเอ้ยลงรถมาเดี๋ยวนี้หัวหน้าตะโกนก่อนวันสิ้นโลกเขาเป็นเพียงคนตัวเล็กและตอนนี้ที่เขามีอำนาจเขาก็เมามันจนแทบคลั่งเขาอยู่ในอารมณ์ไม่ดี เจียงลิ่วซื่อไม่สนใจเลยเขาอยากจะเอาชนะปรสิตพวกนั้นให้สิ้นซากแต่เขาไม่ได้ทำเพราะกลัวจะพาดพิงถึงผู้รอดชีวิต เจียงลิ่วซื่อจับพวงมาลัยแน่นโดยไม่ขยับตัวผู้นำโกรธจัด เปิดประตูไอ้ตะกรวดดำเมื่อเห็นว่าเจียงลิ่วซื่อเฉยมาอย่างสิ้นเชิงหัวหน้าก็โยนแท่งเหล็กไปที่ด้านหน้ารถมินิบัส ปัง เสียงที่น่ากลัวดังขึ้นรถมินิบัสยังคงสภาพดีแต่หัวหน้ากลับกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเพราะแท่งเหล็กเกือบจะดีดกลับเข้าหน้าเขา รถมินิบัสคันนี้หัวหน้าตกใจสุดขีดโดยทั่วไปแล้วแผ่นเหล็กของรถมินิบัสจะบางมากหากโดนแท่งเหล็กจะทำให้เกิดรอยเสียรูปแปลกจริงๆคราวนี้หัวหน้าระเบิดอารมณ์โกรธออกมา ก็ไก่ละลิงไม้ทวแหวนยอยักษ์ทอทหารออ่างดเด็กพวกแกมาช่วยกันทุบรถกันลากไอ้คนขับนั่นออกไปหักขามัน แล้วเราจะแบ่งข้าวของทั้งหมดบนรถมินิบัสกันหัวหน้าพูด จากนั้นพวกพี่ชายของเขาก็รีบวิ่งออกจากบ้านทันทีหนึ่งในพวกนั้นถือหม้อข้าวที่ล้างแล้วเมื่อเห็นข้าวที่ล้างแล้วหัวใจของชายชราก็เจ็บปวดเขาคิดว่าพวกอันธพาลเป็นฝูงปีศาจชั่วร้ายที่ก่ออาชญากรรมทุกประเภทที่คิดได้และชั่วร้ายอย่างไม่สามารถอภัยได้ผู้รอดชีวิตทุกคนโดยเฉพาะเวินลู่ต่างหวาดกลัวเจียงลิ่วซื่อ พี่เจียงเวินลู่ตกใจกลัวเธอส่งสัญญาณอย่างดุร้ายลับหลังผู้รังแกบอกจริงให้วิ่งหนี เมื่อเห็นคนร้ายวิ่งเข้ามาหาเขาเจียงลิ่วซื่อจึงสตาร์ทเครื่องยนต์จากนั้นเขาจึงถอยรถมินิบัสกระตุกพวงมาลัยไปทางขวาและเหยียบคันเร่ง ไอ้กระจกนั้นมันจะหนีแล้วไล่ตามมันไปหัวหน้ากระโจนขึ้นมอเตอร์ไซค์คนร้ายทั้งหมดขี่มอเตอร์ไซค์ของตนและพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกระต่ายตามเจียงหลิวซื่อ ต้องยอมรับว่าคนพาลเหล่านั้นล้วนขับรถเก่งพวกมันก็เหมือนกับเสือและเสือดาวเจียงลิ่วซื่อถูกล้อมในทุกทิศทาง พวกแกปล่อยลมยางรถมันซะหัวหน้าตะโกนคนร้ายคนอื่นๆหยิบหมุดเชื่อมจำนวนมากโยนลงพื้น พวกเขาสร้างอาวุธลับนั้นขึ้นมาเองด้วยตะปูเชื่อมกับแผ่นโลหะมันมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงแม้แต่รถบรรทุกขนาดหนักก็ยังพังได้เมื่อพิจารณาจากการกระทำของพวกเขาแล้วพวกเขากำลังประเมินเจียงหลิวซื่อต่ำเกินไปเมื่อถอยรถมินิบัสเจียงหลิวซื่อกลัวเพียงว่าจะไปทำร้ายผู้รอดชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนนี้พื้นที่ว่างก็เพียงพอแล้วพวกเขามาถึงถนนลาดยางแคบๆซึ่งเต็มไปด้วยรถร้างอยู่ฝั่งหนึ่งเจียงหลิวซื่อเหยียบเบรกอย่างแรงเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าจากนั้นก็เร่งความเร็ว หุ้มรถมินิบัสพุ่งออกไปเหมือนสัตว์ร้ายที่โกรธจัดรถมินิบัสชนหรือกระแทกออกไปจนอาวุธลับของพวกมันแหลกสลายอย่างไรก็ตามยางของรถมินิบัสยังคงสภาพสมบูรณ์ อะไรนะโอ้โหหัวหน้าตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูกไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นเองรถมินิบัสก็ตรงมาหาเขาโดยตรง เจียงหลิวซื่อขับรถด้วยความเร็วที่น่าหวาดเสียวหัวหน้าตกใจจนแทบสติแตกทุกอย่างเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาทีจู่ๆรถมินิบัสก็เร่งความเร็วได้เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์และคนพาลก็ไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วรถมินิบัสพุ่งชนหัวหน้าพร้อมกับเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เอ๋งหัวหน้าและรถจักรยานยนต์ของเขาออกนอกถนนเหมือนกับลูกเบสบอล โครมโครมโครม รถจักรยานยนต์ของเขาล้มลงอย่างหนักและถลายไปไกลกว่า10 เมตรยางหน้าพังยับเยินผู้นำมีเลือดอาบเต็มตัวและร้องครวญครางอยู่บนพื้นดูเหมือนว่าขาของเขาจะหักอยู่ใต้รถจักรยานยนต์ บักหามึงเอ้ยมึงนี่นะหัวหน้าโกรธมากเขานอนบาดเจ็บสาหัสอยู่บนพื้นแผลแบบนั้นถ้าไม่รักษาอาจถึงตายได้ เจียงลิ่วซื่อไม่แสดงความเมตตาต่อคนเหล่านั้นที่ก่อความชั่วร้ายพวกเขาเป็นพวกขี้โกงของโลกเป็นภัยต่อชีวิต คนดีมีจิตใจกล้าที่จะยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง เจียงลิ่วซื่อตัดสินใจกำจัดพวกอันธพาลเพื่อผู้รอดชีวิตไม่สำคัญว่าเขาจะฆ่าใครหรือใครก็ตามเขาขับรถด้วยความเร็วสูงสุดทำให้รถจักรยานยนต์ล้มไป2 คัน อาเสียงร้องอันน่าสลดใจดังขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตายทันทีแต่พวกเขาก็คงจะตายเพราะติดเชื้อในภายหลัง ใบหน้าของพวกอันธพาลเปลี่ยนเป็นซีดเผือกพวกเขาไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนด้วยอาวุธลับพวกเขาสับสนอย่างมากยางรถมินิบัสไม่ได้รับความเสียหายอย่างไม่คาดคิด มันเป็นรถถังเหรอ หนีไปนักเลงแกคนอื่นๆไม่สนใจเพื่อนของตนที่อยู่บนพื้นกลุ่มคนเหล่านี้สามารถแบ่งปันความเจริญรุ่งเรืองให้กันและกันได้แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเขา จบบทที่32บทที่33ทนทุกข์ทรมาน พวกอันธพาลแตกกระจัดกระเจิงเมื่อเห็นเจียงลิ่วซื่อพวกเขาขับรถเข้าไปในตรอกแคบๆเพื่อไม่ให้เข้าใกล้เจียงลิ่วซื่อ อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกอันธพาลขับรถเข้าไปในตรอกก็มีเงาจำนวนหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันพวกมันคือซอมบี้ซอมบี้ทำให้พวกอันธพาลหวาดกลัวจนแทบคลั่งช่างเป็นฉากที่น่าเศร้าจริงๆเสียงร้องที่น่ากลัวของพวกมันดึงดูดซอมบี้ให้เข้ามามากขึ้นราวกับว่ากำลังขอให้พวกมันมาเป็นอาหารของพวกเขา แม้ว่าซอมบี้ส่วนใหญ่ในเมืองจะถูกพาออกไปแล้วแต่ก็ยังมีซอมบี้จำนวนมากที่ซ่อนอยู่ในตรอกซอกซอยแน่นอนว่าผู้รอดชีวิตพยายามอย่างดีที่สุดที่จะอยู่ห่างจากตรอกเหล่านั้นพวกอันธพาลกำลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดในขณะที่ซอมบี้ยังคงไล่ตามพวกเขาพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปเนื่องจากซอมบี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเห็น เจียงลิ่วซื่อขมวดคิ้วและขับรถมินิบัสกลับไปที่บ้านของเหวินเขาไม่อยากนำหายนะมาสู่ผู้รอดชีวิต ผลที่ตามมาคือเจียงลิ่วซื่อขับรถกลับอย่างลับๆในขณะที่ซอมบี้กำลังเข้ามารุมล้อมกลุ่มคนร้ายผู้รอดชีวิตหลายสิบคนในสนามได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพวกเขาตะลึงงันจนพูดไม่ออกพวกเขาตกตะลึงอย่างมากกับเจียงลิ่วซื่อและรถมินิบัส รถมินิบัสนั้นน่าทึ่งและแข็งแกร่งมากพวกเขาคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อผ่านพ้นความตกใจได้แล้วพวกเขาก็เริ่มวิตกกังวลและหวาดกลัว ผลที่ตามมาคือความขุ่นเคืองใจของพวกอันธพาลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป พี่ใหญ่อยู่ได้ฆ่าและหั่นศพคนในครอบครัวของผู้ที่ปฏิเสธที่จะให้อาหารพวกเขาและทำร้ายลูกน้องของเขาเหตุการณ์นี้จะไม่จบลงด้วยดีผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่คิด เสี่ยวลู่เรายังไงชายชราที่ถือหม้อข้าวสั่นเทาเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขาไม่กลัวทั้งความยากลำบากและความตายเขาเกลียดที่จะต้องพรากหลานชายไปซึ่งเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่วันสิ้นโลกได้พรากครอบครัวของเขาไป เหวินลู่กัดฟันแล้วพูดว่าปู่หวังอย่ากังวลมากเกินไปเลย มันมาถึงจุดที่เราต้องจัดการกับพวกมันในที่สุด แม้ว่าเวินลู่กับเวินเสี่ยวเทียนจะเป็นพี่น้องกันแต่เวินลู่มีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งกว่า เวินลู่ทนกับพวกอันธพาลไม่ไหวแล้วและการกระทำของเจียงลิ่วซื่อก็ทำให้เธอมีกำลังใจมากขึ้น มันทำให้เธอรู้สึกโกรธ ลุงหวังสิ่งที่เหวินลู่พูดนั้นถูกต้องชีวิตหลังวันสิ้นโลกไม่ง่ายเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นฉันอยากเอาชนะไอหัวหน้าหนุ่มที่เลือดร้อนเด็กหนุ่มอายุประมาณ20ปีกล่าวเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาโอกาสที่คนคนหนึ่งจะมีชีวิตอยู่หรือตายหลังวันสิ้นโลกไม่ว่าจะเป็นพี่อยู่หรือซอมบี้ชีวิตของพวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาส่วนใหญ่ต่างก็หวาดกลัวซอมบี้จะไม่ตามหาพวกเขาโดยเฉพาะแต่พี่อยู่จะแก้แค้นแน่นอนแน่นอนว่าเจียงลิ่วซื่อได้ฟังบทสนทนาและมองดูเด็กหนุ่มเลือดร้อนด้วยสายตาที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ได้สูงหรือเตี้ยมากมีผิวขาวแม้ว่าเขาจะเป็นคนพูดจาอ่อนหวานแต่เขาก็เป็นคนไม่กังวลและหุนหันพลันแล่น น้องชายช่วยลากหัวหน้าออกมาหน่อยได้ไหม เจียงลิ่วซื่อคุยกับเด็กหนุ่มเลือดร้อนและมอบถุงช็อกโกแลตชิพให้เขาพร้อมกับพูดว่าอร่อยนะ เจียงลิ่วฉีชื่นชมเด็กหนุ่มเลือดร้อนคนนี้ยิ่งกว่านั้นเจียงลิ่วฉีไม่เต็มใจที่จะลากชายคนนั้นไปด้วยตัวเองไม่มีใครรู้ว่าซอมบี้จะสนใจเสียงคร่ำครวญของเขาหรือไม่การอยู่ในรถมินิบัสเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาเพราะเขาสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้นอกจากนี้เขายังมีเนื้อหมูปากลายพันเพียงพอแล้วจริงๆแล้วเขาไม่สนใจถุงช็อกโกแลตเลย อย่างไรก็ตามถุงช็อกโกแลตนั้นมีค่าสำหรับผู้รอดชีวิตพวกเขาต้องทำงานหนักมากเพื่อรวบรวมอาหารและผลผลิตที่ดีที่สุดของพวกเขาต้องมอบให้กับอันธพาลเป็นผลให้พวกเขาไม่มีโอกาสได้กินอาหารแคลอรี่สูงเช่นนี้พวกเขารู้สึกแย่เมื่อเห็นบิสกิตและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกพวกเขาสงสัยว่าทำไมเจียงลิ่วซื่อจึงสามารถกำจัดอาหารแคลอรี่สูงเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เด็กหนุ่มเลือดร้อนรู้สึกตื่นเต้นเขาลังเลใจและอยากได้มันและพูดว่ามันไม่เหมาะสมฉันรับไม่ได้แต่ฉันยินดีที่จะลากเขาปฏิกิริยาของเด็กหนุ่มเลือดร้อนทำให้เจียงลิ่วฉีรู้สึกยินดีเจียงลิ่วฉีจึงโยนถุงช็อกโกแลตให้เขาและพูดว่ารับไปเถอะมันอันตรายสำหรับใครก็ตามที่จะลากเขากลับไปเลย จากนั้นเด็กหนุ่มเลือดร้อนจึงรับช็อกโกแลตและพูดด้วยน้ำเสียงเขินอายว่าขอบคุณนะผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่างก็ชื่นชมเขา จากนั้นเด็กหนุ่มเลือดร้อนก็วิ่งไปหาผู้นำแล้วดึงเขาออกจากคอเสื้ออย่างรุนแรงผู้นำจ้องมองเด็กหนุ่มเลือดร้อนด้วยท่าทางที่ดุร้ายอย่างไรก็ตามเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อพบว่าหูของเขาถูกเด็กหนุ่มเลือดร้อนบีบ เอ็งอยากตายเหรอจากนั้นเขาก็ถูกดึงตัวไปที่รถมินิบัสด้วยขาหักเขาร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแต่ก็ถูกบีบอีกครั้ง หยุดตะโกนซะถ้าแกดึงดูดซอมบี้มาที่ตำแหน่งของพวกเราฉันจะแขวนแกไว้บนเสาแกจะถูกกินโดยเริ่มจากร่างกายส่วนล่างทีละน้อย หลังจากรับถุงช็อกโกแลตแล้วชายหนุ่มเลือดร้อนก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ชายหนุ่มเลือดร้อนทุบตีหัวหน้าอย่างรุนแรงจนเขาถูกตีจนเขียวช้ำไปหมด ไม่มีโรงพยาบาลที่จะรักษาขาที่หักของเขา ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงอดทนกับความเจ็บปวดและรอความตายจากการติดเชื้อแม้ว่าเขาจะโชคดีพอที่จะได้รับการรักษาแต่ช้าหรือเร็วเขาก็จะต้องถูกฆ่าความเกลียดชังของเขาไม่อาจให้อภัยได้อีกต่อไปและเขาไม่ได้ร้องขอความเมตตา แต่ตอนนี้ภัยคุกคามจากเด็กหนุ่มเลือดร้อนทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขาถูกกำหนดให้ต้องตายมีความแตกต่างกันมากระหว่างการถูกทรมานกับความตายเจียงลิ่วซื่อซึ่งนั่งอยู่ในรถมินิบัสถอนหายใจด้วยความชื่นชมในความสามารถของเด็กหนุ่มเลือดร้อนในการทำให้คนอื่นหวาดกลัว หัวหน้าถูกฉุดลากไปข้างหน้ารถมินิบัสในขณะที่มีรอยเลือดยาวๆทิ้งไว้บนพื้นแม้ว่าเขาจะโหดร้ายและไร้ความปราณีอย่างยิ่งแต่เขาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเมื่อเขาหันไปมองเจียงลิ่วซื่อเขาก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งสันหลัง อย่าบอกว่าเขาถูกซอมบี้ฆ่าแม้ว่ามินิบัสอันน่ากลัวคันนี้จะเคลื่อนที่ไปมาสัก 2-3 ครั้งมันก็ทำให้เขาสามารถฆ่าตัวตายได้ เด็กหนุ่มเลือดร้อนกล้าที่จะระบายความโกรธของเขาด้วยวาจาเท่านั้นแต่เจียงลิ่วซื่อจัดการเรื่องต่างๆได้อย่างเด็ดขาดเขาเป็นคนพูดจริงทำจริง จบบทที่ 33 บทที่ 34 พี่ใหญ่หยู ฉันลากไอ้เวรนั่นมาที่นี่แล้ว ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ก็บอกมาได้เลยเด็กหนุ่มเลือดร้อนพูดคุยกับเจียงลิ่วซื่อผ่านกระจกหน้ารถ จากนั้นเขาก็เหลือบมองหัวหน้าด้วยรอยยิ้มเยาะสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไปนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้ว หัวหน้าเกลียดเด็กหนุ่มเลือดร้อนคนนี้ถึงแก่นเขาคิดว่าถ้าไม่มีมินิบัสเขาคงไม่คิดจะปฏิบัติกับฉันแบบนั้นแต่ตอนนี้เขากลับอาศัยความสามารถของคนขับเพื่อรังแกฉัน เดิมทีหัวหน้าทีมไม่ได้สนใจผู้รอดชีวิตเลยเพราะถึงอย่างไรก็ไม่มีสาวสวยคนไหนที่จะดึงดูดความสนใจของเขาได้สาวๆเหล่านั้นมีผมยุ่งเหยิงและใบหน้าสกปรกเขาเกลียดพวกเธอจากใจจริง ดังนั้นเขาจึงไม่สังเกตว่าเจียงลิ่วซื่อเป็นคนแปลกหน้า อย่างไรก็ตามเขาตระหนักได้ว่าเขาคิดผิดเห็นได้ชัดว่ารถมินิบัสคันนี้ขับมาจากเมืองอื่นและทะเบียนรถไม่ใช่ของท้องถิ่น หัวหน้าทีมครางออกมาและมองดูเจียงลิ่วซื่อด้วยความเกลียดชังและความกลัวอย่างมาก ข้าอยากถามเจ้าบ้างเจ้าควรตอบคำถามแต่ละข้อหลังจากพิจารณาอย่างจริงจังแล้วอย่าแม้แต่คิดที่จะโกหกหรือไม่ตอบเจียงลิ่วซื่อกล่าวและมองไปที่เด็กหนุ่มเลือดร้อน เยาวชนเลือดร้อนเข้าใจเจตนาของเจียงลิ่วซื่อและเขาจึงยกเท้าขึ้นเพื่อข่มขู่ผู้นำได้ยินไหมอย่าคิดอะไรแปลกๆนะไม่งั้นฉันจะรู้ไหม หัวหน้าตกใจกลัวอย่างยิ่ง เขารู้สึกอับอายแต่ก็กลัวที่จะถูกทรมานเช่นกันเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตกลงว่าฉันจะทำโปรดอย่าตีฉัน ไอ้ที่เรียกกันว่าพี่ใหญ่หยูนี่ใครว่าเขาพาซอมบี้หนีไปได้ยังไงว่าบอกฉันมาโดยละเอียดหน่อยสิเจียงลิ่วซื่อถาม เนื่องจากเขาได้ล่วงเกินพี่ชายอยู่เขาจึงต้องรู้ทุกอย่างที่เป็นไปได้เกี่ยวกับพี่ชายของเขาเช่นเดียวกับที่ซุนวู่นักยุทธศาสตร์ชาวจีนกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครา พี่ใหญ่หยูใช่แล้วฉันรู้หัวหน้ายิ้มกว้างให้เจียงลิ่วซื่อและคิดเห็นได้ชัดว่าเขารู้เรื่องวีรกรรมอันกล้าหาญของพี่ใหญ่หยูเขาเกรงกลัวพี่หยู ดังนั้นเขาจึงอยากรู้เกี่ยวกับเขาถ้าเขาปฏิบัติตามกฎของพี่ใหญ่หยูเขาจะไม่เดือดร้อนมันสายเกินไปแล้ว สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดจะทำให้คุณตกใจพี่ใหญ่หยูไม่ใช่คนธรรมดาเขาแข็งแกร่งกว่าซอมบี้พี่ใหญ่หยูพาซอมบี้ออกไปโดยขี่มอเตอร์ไซค์เพียงลำพังเขาหนีรอดจากซอมบี้นับพันตัวได้โดยไม่บาดเจ็บ หัวหน้ากล่าวขณะที่เขากำลังสังเกตปฏิกิริยาของเจียงลิ่วซื่ออย่างระมัดระวังมันค่อนข้างน่าผิดหวังไม่มีความกลัวอยู่บนใบหน้าของเจียงลิ่วซื่อเลยเขาแค่ดูเหมือนจะจมอยู่กับความคิดของตัวเอง หัวหน้าหัวเราะเยาะในใจหยุดทำเป็นเล่นไปเถอะแกคงกลัวมากแน่เขาคิดว่าเจียงลิ่วซื่อชอบอวดความเหนือกว่าของตัวเองต่อหน้าผู้รอดชีวิต จริงๆแล้วมีคนจำนวนมากที่แข่งขันกับพี่ใหญ่อยู่แต่ทั้งหมดถูกฆ่าพี่อยู่มีนิสัยฉุนเฉียวเขาจะตอบโต้ทันทีและปล่อยให้คุณตายอย่างน่าสมเพชผู้นำอธิบายอย่างเร่าร้อนเพราะเขาต้องการขู่เจียงหลิวซื่อ อย่างเช่นการชำแหละเหยื่อของเขาเหรอฉันรู้เกี่ยวกับวิธีการของเขาเจียงลิ่วซื่อกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ปฏิกิริยาของเจียงหลิวซื่อทำให้ผู้นำตกใจเขาพูดออกมาเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาผู้นำคิดว่าทำไมเขาถึงใจเย็นจัง เขาเป็นคนปัญญาอ่อนหรือเปล่าหัวหน้าทีมเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าพี่หยูไม่ใช่คนธรรมดาพี่ใหญ่หยูโดดเด่นในฝูงชนเขาเหมือนนกกระเรียนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงไก่ พี่ใหญ่หยูสามารถพาซอมบี้หนีไปได้โดยไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งได้เร็วมากความเร็วเป็นส่วนผสมที่สำคัญในการเอาชนะการใช้มอเตอร์ไซค์เป็นเพียงการทำให้เขาเบื่อเท่านั้น จริงๆแล้วเขาวิ่งได้เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำหัวหน้าทีมกล่าวแม้ว่าเขาจะไม่มีทางสู้ต่อหน้าเจียงลิ่วซื่อแต่เขาก็รู้สึกภูมิใจที่ได้บรรยายถึงพี่ใหญ่อยู่เพราะเขาแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาทั่วไปมากเขาหวังว่าพี่ใหญ่อยู่จะสามารถฆ่าเจียงลิ่วซื่อได้ เขามีความพิเศษคือความเร็วหรือเจียงลิ่วซื่อเข้าใจความเร็วคือไพ่ตายของเขาในการเอาชนะศัตรูจริงๆแล้วคนธรรมดาไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้เป็นเรื่องแย่มากที่พี่ใหญ่อยู่วิ่งได้เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์เจียงลิ่วซื่อรู้ว่าหัวหน้าทีมไม่ได้โกหกเขาแค่พูดข้อเท็จจริงเท่านั้น เจียงหลิวซื่อเพิ่งตรวจสอบข้อมูลที่สตาร์ซีดให้มา จริงๆแล้วพี่ใหญ่หยูค่อนข้างจะคล้ายกับหมูป่ากลายพันธุ์ไวรัสได้กลายพันธุ์และไม่ได้เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นซอมบี้ตรงกันข้ามมันได้เปลี่ยนร่างกายของพวกเขาให้แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงหยูกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ อันที่จริงแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์กับซอมบี้ก็เหมือนกับโลกและสวรรค์เมื่อนึกถึงหมูป่ากลายพันธุ์เจียงลิ่วซื่อก็ตระหนักว่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติมีความสามารถพิเศษนั่นคือเหตุผลที่พวกมันสามารถผ่อนคลายและไร้กังวลหลังจากวันสิ้นโลกโดยทั่วไปแล้วซอมบี้ไม่สามารถคุกคามพวกมันได้ เป็นที่ชัดเจนว่าพี่ชายอยู่เป็นเพียงบุคคลที่เหนือธรรมชาติและทักษะเหนือธรรมชาติของเขาก็อยู่ที่ความเร็วพี่ชายอยู่กลายเป็นไก่ในกองมูลสัตว์ด้วยทักษะเหนือธรรมชาติของเขา นอกจากความเร็วแล้วพี่ใหญ่อยู่มีพรสวรรค์อื่นใดอีกหรือไม่เจียงลิ่วซื่อถามอีกครั้ง ผู้นำเน้นย้ำถึงความโหดร้ายของเขาอย่างไรก็ตามเจียงลิ่วซื่อไม่ได้หวั่นไหวเลยหลังจากถามคำถามอื่นๆอีกหลายข้อเจียงลิ่วซื่อก็พบว่าหัวหน้าทีมไร้ประโยชน์ดังนั้นเขาจึงโบกมือให้กับเด็กหนุ่มเลือดร้อนคนนั้น เด็กหนุ่มเลือดร้อนยืนอยู่ข้างช้างโดยไขว้แขนไว้เมื่อเห็นท่าทางของเจียงลิ่วซื่อเขาก็วิ่งไปหาเขาทันทีหัวหน้าทีมกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในขณะเดียวกันเจียงลิ่วซื่อก็ครุ่นคิดและจ้องมองผู้นำที่อยู่หลังกระจกหน้ารถ จบบทที่34บทที่35ลงโทษความชั่วร้ายทันที ปั๊มน้ำมันตั้งอยู่ที่ทางออกอีกทางหนึ่งของเมืองซึ่งที่นั่นมีซอมบี้เพียงไม่กี่ตัวระหว่างทางมีซอมบี้บางตัวห้อยอยู่ที่ระเบียงและค่อยๆเน่าเปื่อยเดิมที่ซอมบี้เหล่านั้นเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ติดเชื้อไวรัสและพวกมันก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ก้าวร้าวด้วยวัยพละกำลังและความเร็วที่ไร้ขีดจำกัดแม้ว่าร่างกายของพวกมันจะแตกต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิงแต่พวกมันก็ยังสามารถเลือดออกและเน่าเปื่อยได้ พื้นที่นั้นถูกควบคุมโดยกลุ่มอันธพาลที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เพียงแต่ซอมบี้จะไม่สามารถปรากฏตัวที่นั่นได้เท่านั้นผู้รอดชีวิตทั่วไปก็จะไม่วงเวียนอยู่แถวนั้นเช่นกันพวกเขาจะอยู่ห่างๆไว้ก่อน จริงๆแล้วพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้อาศัยอยู่ในอาคารพักอาศัยที่อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันด้านล่างอาคารพักอาศัยนี้เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่มากกว่า10คันในร้านมีผู้ชายหลายคนนั่งเล่นไพ่กัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาเกือบจะชนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่ พวกที่เล่นไพ่ได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้นมองเมื่อเห็นว่ารถจักรยานยนต์หยุดและคนขับก็รีบกระโดดลงจากรถก็มีคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นดูว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เฉียงจือเหรอแกกำลังทำอะไรอยู่แกจะบ้าเหรอที่มาทำแบบนี้ชายคนนั้นต้องการถามเพิ่มเติมแต่เฉียงจือดึงเขาออกไปไปให้พ้น ชายคนนั้นเซไปมาแล้วก็ด่าทันทีว่าชิบหายแล้ว แกเหนื่อยที่จะมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ เฉียงจือไม่สนใจเขารีบวิ่งตรงจากประตูหลังร้านซ่อมไปที่ ทางเดินแล้วเขาก็วิ่งไปที่ชั้น4สมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดอาศัยอยู่ในอาคารนั้นและหัวหน้าของพวกเขาพี่ใหญ่อยู่อาศัยอยู่ที่ชั้น4เดิมทีมีผู้รอดชีวิตอยู่บ้างรวมถึงครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นแต่เมื่อพี่ใหญ่อยู่มาที่นี่กับแก๊งมอเตอร์ไซค์พวกเขาก็เลือกอาคารนั้นเป็นฐานที่มั่นและแน่นอนว่าผู้รอดชีวิตเหล่านี้ถูกกักขังไว้เป็นทาส ผู้รอดชีวิตในที่นั้นล้วนเป็นคนธรรมดาและไม่สามารถต่อต้านได้ส่งผลให้ชายชราคนหนึ่งเกือบเสียชีวิตหญิงสาวหลายคนได้รับบาดเจ็บแม้แต่เด็กผู้หญิงก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน คนเหล่านั้นหลบหนีจากพวกซอมบี้ได้แต่ไม่สามารถหนีออกจากกลุ่มอันธพาลได้ อยู่อาศัยอยู่ในบ้านของเด็กหญิงบนชั้นสี่เฉียงจือรีบเดินไปที่ประตูทันทีจากนั้นเขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเปิดประตูบ้านเต็มไปด้วยควันมุมห้องเต็มไปด้วยเบียร์และอาหารทุกประเภทผู้ชายหลายคนมารวมตัวกันที่โต๊ะเล่นไพ่นกกระจอกโดยมีผู้หญิงรายล้อมอยู่ ผู้ชายคนหนึ่งตัวเตี้ยแต่แขนที่เปลือยเปล่าของเขากลับมีกล้ามเป็นมัดด้วยรูปลักษณ์ธรรมดาธรรมดาเขาจึงห่างไกลจากคำว่าหล่อเหลามากถึงกระนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็เอาบุหรี่มาให้เขาพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆพร้อมกับแววตาที่หวาดกลัวเมื่อเห็นเฉียงจือเดินเข้ามาคนพวกนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆมากนักชายร่างเตี้ยไม่ได้แม้แต่จะมองเขามีเพียงชายหัวโล้นคนหนึ่งที่มองไปที่เขาและพูดช้าๆว่าแกไม่ทำตามกฎเซียวเหลียงอยู่ที่ไหนจริงๆแล้วเซียวเหลียงคือชื่อของหัวหน้าทีมที่ถูกจับ ทันใดนั้นเฉียงจือก็คุกเข่าลงกับพื้นตรงหน้าชายร่างเล็กและพูดอย่างโกรธว่าพี่ใหญ่อยู่วันนี้พี่เหลียงพาพวกเราไปรับเสบียงจากผู้รอดชีวิตแต่ทีมหนึ่งปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน ซุปเป็ดหยุดวุ่นวายและทำหน้าที่ของแกซะฆ่าพวกมันให้หมดแกก็แค่ต้องนำทุกอย่างกลับมาแกต้องการคำสั่งของพี่ใหญ่อยู่สำหรับเรื่องนั้นไหมชายอีกคนหัวเราะที่จริงแล้วอยู่กลับทำหน้าบูดบึ้งใส่เขาโอ้ฉันจะชนะ เมื่อเห็นคนพวกนั้นและอยู่ไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดเฉียงจือก็พูดอย่างกังวลว่าตอนนั้นพี่เหลียงกำลังจะฆ่าพวกเขาแต่มีคนขับรถมินิบัสคนหนึ่งวิ่งออกมาฆ่าพี่น้องของเราหลายคนแม้แต่พี่เหลียงก็ถูกฆ่าพี่ใหญ่อยู่โปรดล้างแค้นให้พี่น้องของเราด้วยทันใดนั้นบรรยากาศก็เงียบสงบลง ชายหัวโล้นคนนั้นตกตะลึงไปชั่วขณะแล้วพูดว่าแกไปดดนตัวไหนมาไม่มีใครกล้าทำอย่างนั้นหรอกเว้นแต่ว่าพวกมันจะเหนื่อยกับชีวิต ในที่สุดชายร่างเล็กก็พูดออกมาและชายหัวโล้นก็รีบปิดปากทันทีสิ่งที่แกพูดเป็นความจริงหรือเปล่า เชียงจือรีบพูดมันเป็นความจริงอย่างแน่นอนครับเขาไม่กล้าที่จะโกหก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่แน่ใจเขาเห็นเซี่ยวเหลียงถูกเหวี่ยงออกไปแต่เขาไม่แน่ใจว่าเขาถูกฆ่าหรือไม่จริงๆแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ตายแต่ในภายหลังเขาก็ต้องตายอย่างแน่นอน เฉียงจือเล่าทุกอย่างให้พี่ใหญ่อยู่ฟังทันทีพร้อมกับเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเขาโชคดีจริงๆที่หนีออกมาจากตรอกได้สิ่งเดียวที่เขาคิดได้คือการเห็นเจียงลิ่วซื่อถูกพี่อยู่ฆ่าตายนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะระบายความเกลียดชังของเขาได้ หลังจากฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนก็โกรธจัดและเริ่มด่าทอ บักหาแดกดักมึงแบบนี้รับบ่อไดแน่ เราต้องถลกหนังบักขักนีบสีกันนั่นทั้งเป็น บักปอบนี้ไม่มันเขียนคำว่าตายไม่เป็นแล้วเหรอ ในขณะนี้พี่ใหญ่อยู่ผู้เงียบงันก็ลุกขึ้นอย่างกระทันหันการกระทำของเขาทำให้ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขาตกใจเขาเตะเก้าอี้จากนั้นก็จ้องมองไปที่เฉียงจือจากนั้นก็เตะเข้าไปที่โต๊ะกาแฟเฉียงจือทนกับความเจ็บปวดแต่เขาก็ยังคงเริ่มร้องไห้ ถ้าพวกเขาตายแล้วทำไมแกถึงยังมีชีวิตอยู่อยู่พูดด้วยเสียงแหบพร่าดวงตาเย็นชาของเขาทำให้เนื้อตัวของเฉียงจือสั่นสะท้านและเขาก็หยุดร้องไห้ทันทีอยู่ไม่มองเขาอีกต่อไปเขาหันไปหาผู้ติดตามที่ไว้ใจได้ของเขาและพูดว่าเราต้องออกเดินทางทันทีไม่เช่นนั้นชายคนนั้นจะหนีไป ชายคนนั้นกำลังประสบปัญหาใหญ่มาก ดังนั้นเขาอาจหลบหนีได้ทันทีอยู่ไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เมื่อได้ยินคำสั่งของอยู่พวกเขาก็ลุกขึ้นและพร้อมที่จะไปแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากภายนอก ปรีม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  บักผักเอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยชายหัวโล้นตะโกนเสียงดังมันดังเกินไปแล้ว อยู่รีบเดินไปที่หน้าต่างและเปิดม่านมองออกไปข้างนอกเขามองและถามทันทีว่ารถมินิบัสคันนั้นมีสีอะไร เฉียงจือรู้สึกประหลาดใจชั่วขณะและตอบอย่างรวดเร็วว่ามันเป็นสีขาวรถจอดอยู่ที่หน้าประตูบ้านของครอบครัวนั้นตราบใดที่ หุบปากซะอยู่ขัดจังหวะเขาเมื่อมองกลับไปอยู่ก็พูดด้วยใบหน้าที่อาฆาตแค้นเขายอมมอบตัวให้เราจริงๆ จบบทที่35